แสดงว่าคำสั่งของอาจารย์นี่ยังศักดิ์สิทธิ์อยู่เลย โลกที่ทุกคนเชื่อฟัง และปฏิบัติตาม ลูกขอกราบนมัสการท่านอาจารย์ที่เคารพ อายุมันควันยืนลูกเออซาริยา สาธุจะหลวงพ่อ ซาริยานี่เธอเป็นเด็กกำพร้ารายาตกาดมิตร อาจารย์ในการจูจูอุปถัมภ์เลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่เล็กๆลูก เธอโตเป็นสาวก็สอนวิชาความรู้ให้แก่เธอ นับว่าชีวิตนี้ของสาริยาเป็นหนี้บุญคุณท่านอาจารย์เจ้าค่ะ สาริยาจะต้องหาวิธีตอบแทนบุญคุณท่านอาจารย์ให้ได้ สาริยาจะไม่ลืมบุญคุณท่านอาจารย์ตลอดชั่วชีวิตนี้ ลืมบุญคุณก็ไม่ปลื้มหรอกแต่ก็อย่างเดียวเธออย่าเนรคุณ นำวิชาความรู้แก่พ่อสอนไปจ่ายให้เกิดผลประโยชน์สูงสุด อันนี้พ่อก็ภูมิใจเลยลูกเออ จะท่านอาจารย์ เออก่อนอื่นผมนายทองก็ครับนมัสการท่านอาจารย์ที่เคารพ เจริญเจริญลูกเออนายยอดทองครับ อ่าผมนายที่แก้วก็ครับนมัสการพ่อหลวงครับเจริญเจริญลูกเออนายที่แก้วครับ หวัดดีนายโตเจริญเจริญแล้ว เสร็จแล้วไอ้แก มึงอันต้องก้าวไปถึงนมัสการท่านอาจารย์ แล้วแกให้พรไม่จะมึงให้พรแก กันแกวัดดีกูก่อน อย่าไปใช้ปากกันมาตายเปรตนั้น ทำไมเหลือจ้าท่านอาจารย์จานแกยังแกปนปนวัดจานแล้วนี่ วัดก็อีกก็ว่า ถ้าว่าวัดเติ้นไม่เอาเอาหนอดจอจ้ามมาให้ผมแล่ที่ ถ้าว่าหนอดจอจ้ามติดเติ้นผมไป แต่ถ้าหนอดจอจ้ามไม่ติดเติ้นแหละ เป่งเก่าแล่ วัดนี้นอจอจ้ามไม่ได้ติดจานแต่จานเป็นผู้ดูแลดูแลกินอะไร อย่าทะเลาะกันเลยนะพี่โถไม่ใช่เราตาโลแต่เราแรงกันด้วยเหตุผล แกจะยิกกูไล่หนแล้วล่ะ นอจอจ้ามไม่ติดจานแต่จานเป็นผู้ดูแลอันแหละให้กินอะไรดูแลกินอะไร เออว่าตัดยาให้กินมันว่าจนปะนั้นเออ เออว่าให้กินกับเสือก ไม่ใจก็เหยียบเลยนะ เราแกมาบวชเราบอกนายโต้ตรงๆว่าเราไม่ต้องการรบกับใครเราต้องการหาความสุขในบั้นปลายของชีวิต เย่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  ก็ไอ้ตัว <laughs> กลัวพอล่วงนี่ตะก้อยไม่ตายไม่จะบวชนี่อะไรก็วะ กูว่าน้ำมันเงิน หมดรู้ว่ากูใกล้ตายแล้วจริงไหม ไปป่าแม่มึงมาเลยไปกูเนี่ยไงแหละอ๋อ จาดอุบาท ปลาเลยได้เจ้าบ้านเลยเจ้าบ้านได้อุบัติกับปลาก่อน เราแกมาบวชเราต้องการมาจะละถึงกิเลส เนี่ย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  กันว่าจะละถึงกิเลสเวลาก็บนตนไปตรวจสอบเวลาก็ไหว้จองใจตนไม่ขึ้นจองให้จ่าปราบมั้งอ่ะ อ๋ออย่ารุ่มกันเลย ใส่ตันไม่ขึ้นซองให้เจ้าปาบัง ไอ้อันเบอร์ก็ว่าอยู่ กูไม่ได้ไปตั้งรัฐเหมือนนั่งเหมือนโนราว่าต้องเอาตาวันตาวัน แล้วแต่ก็จะตาแล้วแต่ก็ว่า ห้าบาทกะกูเอาสิบบาทกะกูเอา กูเอาเป้ ตื่นเอาเป้แต่ตื่นมาพอใจไม่กันก็ว่าห้าบาท มึงเปิดโรไอ้โจ้ <laughs> วันก่อนไอ้แกกูมนแกไปจอดตบยากู กูว่าอาทิตย์บาทเดินด่าแม่ถึงวัดโพก แล้วกันว่าได้เป้แล้วอ่ะนั่นกูขาดทุนแหละโซขาดทุนไอ้เลย เกลือกูจูน อ๋อเกลือตันจูนเออ เกลือกูเสือไม่กูอาทิตย์บาทมึงว่าอาทิตย์กูขาดทุนห้าบาทเลย เจ้าบ้านก็จัดปิดหลักเกลือปลา